สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Survivalcraft นะคะวันนี้ก็จะมา เล่นเกม Survivalcraft นะคะ ก็จะมาเล่นในแมปนี้นะคะที่ เราสร้างไว้แล้วก็จะมายิงสัตว์กันนะคะ นี่โหลดช้าจังเลย เน็ตก็เพิ่งไปเติมมาเมื่อกี้นะโหลดช้าละกัน มา มาละ ยิงหมีอยู่ในแคมป์เมื่อกี้อ่ะ อ่ะซ้ายไป นี่แค่ตายแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบราวแบร์นี่ครับแบร์แบร์แบร์ ดูดูเจ้าหมีหมี เอ้า polar bear นะคะ ปา polar bear polar bear นะมาอยู่เขตนี้ไม่ได้นะนายรู้ใช่ไหม เพราะนายไม่ควรจะมาอยู่เขตนี้ เพราะฉะนั้นนายต้องตาย ฮ่าฮ่าฮ่า จะให้นายตาย แกทำให้ฉันเสียลูกกระสุนนายรู้ไหม ฮะ เป็นไงล่ะโอเคไงวันนี้ก็ไปแล้วเพราะว่าอัดคลิปได้ไม่นานนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย